พุทราดกมากเลยนะคะ ดกลากดินเลยค่ะ
ใช่ไหม
อร่อยไหมคะอ้าวน้องน้องครูรุ่งอรุณ อร่อยไหมชิมอ่ะ
อร่อยค่ะ กรอบค่ะ กรอบ
กรอบอร่อยเลยนะคะ เดี๋ยวแม่ไผ่ลองชิมสักลูกหน่อย ลูกนี้มันเป็นแกนแกน
ดินแบบนี้ดินปลูกทุเรียนเป็น
ลูก ไม่ต้องล้างเหรอ
ไม่ล้างหนูเอามือ
มันถึงเก็บเก็บจากต้นเนาะเดี๋ยว พุทราสวนแม่ไผ่นะคะ เดี๋ยวลองชิมก่อนว่าอร่อยไหมนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ ท่านผู้ชม อร่อยค่ะ อืม รสชาติอร่อยมากค่ะท่านผู้ชม